โชคลาภและความมั่งคั่งกำลังไหลเข้ามาหาคุณ จักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณได้รับเงินทอง โอกาสใหม่ๆ และความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ไม่คาดคิด ธุรกิจที่เติบโต หรือการเลื่อนตำแหน่ง แม้กระทั่งความรักที่สดใสและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ถ้าคุณโสด คุณอาจได้พบรักแท้ หรือถ้าคุณมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขและเข้าใจกันมากขึ้น พลังงานบวกและความสำเร็จ จักรวาลกำลังส่งพลังความมั่นใจและความกล้าหาญมาให้คุณ ทุกเป้าหมายที่คุณตั้งไว้กำลังจะอยู่ในกำมือของคุณ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ถ้าคุณรู้สึกติดขัดหรือสับสน พลังงานจักรวาลกำลังช่วยให้คุณพบเส้นทางใหม่ที่ดีกว่า เตรียมตัวรับข่าวดีได้เลย พลังแห่งโชคนี้จะเริ่มทำงานทันที ขอให้คุณพูดคำว่า ฉันเปิดรับพลังงานความโชคดีและความสุขจากจักรวาล และน้อมรับไว้ในกำมือของคุณ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ